อ่ะเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังแล้วกันว่าวันนี้นันนี้ไปทำอะไรมาบ้างนะครับ ก็ วันนี้นะครับในตอนเช้าวันนี้ก็ตื่นเช้าตู่เลยครับไปทำธุระอะไรของนันนี้ให้เสร็จสรรพใช่ไหมครับ แล้วก็ แล้วก็วันนี้นันนี้ก็ไปฟิตเนสมานะครับเพิ่งกลับจากฟิตเนสเลยอะไรอย่างนี้ นะครับ ก็ ใครที่ออกกำลังกายอยู่ก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับ พี่ฮิรันทานข้าวหรือยังอ่า ยังครับ อ่าข้าวกำลังมาส่งครับ พี่แก๊ปน่าจะ ฝนตกอยู่ด้วยครับ เห็นใจมากเลยครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็เป็น เวลา พักผ่อนของนันนี้นะครับนันนี้ก็ มาเล่นเกมแล้วกันนันนี้มาเล่นเกมนี่ เดี๋ยวนี้อวด แต่ว่า มัน <laughs> มันสลับกล้องยังไง <laughs> เออ มันสลับกล้องยังไงนะครับ โอ้ แย่จัง ทำไม่เป็นนะ <laughs> ทำไม่เป็นนะครับ อ๋อนี่นี่นี่ ทุกคนสงสัยว่าอันนี้เล่นเกมอะไรใช่ไหมอันนี้เพิ่งกลับมาเล่นเลยครับ นี่ เกม Valorant เดี๋ยวให้ดู ให้ดูใน ให้ดูอะไรดี Collection นี่ ดูปืนอันนี้ มีแต่สี มีแต่สีชมพูนะทุกคน นี่ ชอบมาก นี่ นี่ เท่ไหม กลับมาเล่นคนเดียวเลย แฮะ ก็จะกลับมาลานวงการละ จะเท่ๆเลย เอ๊บ ทุกคนเป็นไงบ้างครับ วันนี้ ทุกคนเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมครับ หายไม่สบายยังเอ่อ หาย หาย เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ยังเหลือ <laughs> เนี่ยแหละ <coughs> ทักทาย เหลือไอแห้งนิดหน่อยครับผม อ่า เช็ดกล้องหน่อยเหรอครับอ๋อ กล้องมันไม่ชัดเหรอครับ เช็ดแล้ว อ๋อ นี่ไง มันโอเคขึ้นไหมครับ วันนี้นะนี้ โอเคครับนันนี้สบายดีครับ ก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะ ก็ ดูแลตัวเองดีๆนะ อันนี้กินกล้วยยังกินแล้วครับเหลือเหลือเหลือลูกสุดท้ายแล้วครับหวี อันนี้มีหนึ่งหวีตอนนี้เหลือลูกสุดท้ายแล้วครับแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่ครับกินทุกเช้านะ อันนี้กินทุกเช้าครับ เรา เรามาถามคุยกันไหมเราอันนี้จะตอบสามคำถามก็ได้อะ เราจะสุ่มจากอะไรดี สุ่มจาก จาก ใครเรียกพี่หิรันแล้วกันโอเคแล้วเดี๋ยวนันนี้จะตอบ <laughs> ใครเรียกพี่หิรัน อืม จะบ้า เล่นเลย ว่า อืม มีคน เออ เดี๋ยวก่อนนะครับ ทุกคน <coughs> พี่หิรัน live stream เกมเอ่อไลฟ์ไม่เป็นนะครับ ไลฟ์ไม่เป็น แต่ว่านันนี้เล่นพอเก่งนะ พอพอได้อยู่นะเอาจริงๆแล้วอ่ะกูพูดไปก็หาว่าขิงไม่ไม่เก่งก็ได้ครับนันนี้ยังไม่ค่อยเก่งหรอก ทำไมวันนี้หล่อจัง อ้าว วันที่เหลือก็ผิดหวังเลยสิครับ น่าน้อยใจนะ เออครับนันนี้ว่า ลืมบอกทุกคนเลยครับนันนี้ น่าจะบอกทุกคนแล้วนันนี้ว่านันนี้จะเปลี่ยนอ่า เปลี่ยน TikTok เลย แต่ว่าแต่ว่าก็ เออ เราจะคุยอะไรกันดีนะ ไม่มีคนถามใช่ไหมครับ ไม่มีใครถามอะไรเลยเดี๋ยวนะนี่จะไปแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกนะครับก็ ดูแลตัวเองดีๆนะครับขอให้ ทุกคนรักษาสุขภาพดีๆนะครับแล้วก็ เก็บ แบบรักษาตัวเองดีๆไว้ไว้มาเจอหน่อยนี้บ่อยๆนะครับไว้มีโอกาสมาเจอไว้มีโอกาสมาหากันนะครับไว้มีโอกาสมาพูดคุยทักทายกันได้เสมอนะครับ <coughs> นี่อันนี้เล่นสองจอนะ พรุ่งนี้หนูสอบ ขอให้ หนูสอบได้นะครับ ตั้งใจสอบนะ อย่าเพิ่งดูไลฟ์เลยครับ รู้ก็ได้ครับ แล้วก็อ่านหนังสือไปด้วยก็ได้ เดี๋ยวพี่ไปละ เดี๋ยวให้อ่านหนังสือเลยครับ เขาถ้าไม่อ่านก็ขอให้มั่วถูกครับ วันนี้ผม ผมจะมา เทให้ทุกคนดูนะ ผมไม่เคยตลกเลยนะ เออ เอ่อ นี่ อันนี้มี มอนดี้ตัวนี้เป็น ตัวแรกที่นันนี้ซื้อนะครับ แล้วก็ได้ secret เลยตอนนั้นดีใจมาก นี่ไม่มีอะไรพูดเอามาเล่าให้ฟัง เสร็จแหละ <coughs> โอเค ไม่ ไม่ ไม่รู้ ใครถามอะไรเลยครับ นันนี้เล่นเกมหน่อยได้เลยครับ เดี๋ยวนันนี้เล่นแน่นอนครับ หลังจากนี้เดี๋ยวนันนี้เล่นเกมละ ก็ นันนี้คิดถึงทุกคนนะครับ เดี๋ยวก็ ดีใจทุกครั้งที่ได้มาคุยกับทุกคน แล้วก็ได้มาเจอทุกคนนะครับ นันนี้ ไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ ดูแลรักษา <laughs> รักษาดูแลสุขภาพ ตัวเองดีๆด้วยนะ ขอให้ทุกคน แฮปปี้มีความสุขทุกๆวันมีแต่รอยยิ้มนะครับ อันนี้ยิ้มเสมอนะครับ นี่พูดเพราะด้วย เก่งมาก อย่าลืม ดึกแล้วนะครับ มันกินข้าวตอนนี้มันจะท้องอืดเนาะ ใครจะกินกล้วยตอนนี้ไม่แนะนำนะ ไปกินตอนเช้านะ อดทนอีกนิดเดียวนะ เดี๋ยวนี้ไปละ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ มาทักทายเฉยๆ มาคุยเฉยๆ ขอโทษถ้าแบบไม่ได้เผลอตอบใครนะ แบบมันตอบไม่ทัน